เราต้องต้องนึกถึงว่าการทำงานแข่งกับเวลาในการช่วยชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากชาวบ้านที่อยู่ในที่เสี่ยงภัย เขาจะต้องได้รับการช่วยเหลือออกจากพื้นที่ที่เป็นอันตรายหรือไปอยู่ในพื้นที่สูงหรือที่ที่ปลอดภัย คนที่เจ็บจะต้องได้รับการปฐมพยาบาล เพราะนั้นชุดรถที่เขาสร้างมาสำหรับ ที่จะลุยน้ำลึกได้ นะลุยน้ำลึกได้หม้อกรองอากาศบางรุ่นก็เอาท่อไว้ข้างบนเห็นไหมไม่ให้น้ำไหลเข้าท่อ แต่ไอฮีโน่รถญี่ปุ่นนี่มันไม่ใช่รถทางยุทธวิธีนะเป็นรถ commercial รถที่ใช้สำหรับการบรรทุกในทางธุรกิจ แต่ไม้พายนี่จะช่วยเวลาเรือจอดเนี่ย เรือเรือพวกนี้มีเกียร์ถอยหลังไหม ไม่มีเกียร์ถอยหลังนะก็ต้องใช้ไม้พายในการบังคับเรือเข้าเข้าเทียบ นะเข้าเทียบท่าต่างหรือเวลาออกจากท่าเนี่ยต้องใช้ไม้พายดัน นะดันเพื่อเอาเรือออกไปแล้วเรือมันอยู่ติดฝั่งมันใช้ไม่ได้ แขนเรานะ ลุกนะลุกลุก เนี่ยถ้าคนจมน้ำมันกำลังว่ายมึงทำท่าว่ายน้ำนะ เอออาจจะตกน้ำหมาตกน้ำถ้าเข้าข้างหน้าปั๊บเนี่ยเข้าแบบมันแม่งล็อกเลยเรา ตายทั้งคู่เลยเข้าใจไหม หรือไม่ก็ชกแม่งหรอกแล้วก็นะ เอางี้มาว่ายอย่างงี้ เออ นะพยายามเข้าข้างหลังอย่างนี้เอ่ออย่าไปดูถูกแม้แต่เป็นผู้หญิงเป็นเด็กบางทีมันล็อกเราเสร็จเลย แล้วบางทีเราว่ายไปเนี่ยกว่าจะไปถึง ไปถึงคนที่เขากำลังจะจมน้ำเนี่ย เราหมดแรงก่อนละนะเราหมดแรงก็โดนล็อกเรียบร้อยเลยใช่ไหม มึงก็ล็อกลงไปนอนอยู่ข้างล่าง อ่านั่งลงนะอยู่ขนาดนี้เราดึง ดึงเขาขึ้นเรือแล้วเวลาคนขึ้นเรือเนี่ยเวลาอยู่บนเรือก็ต้อง นะ เดี๋ยวมีวิธี เอามาปุ๊บเอาเกาะข้างเรือเกาะข้างเรือเออ ทำไงดึง เออ ดึงมันขึ้นมาเข้าใจไหมวิธีช่วยอย่างงี้นะดึงง่ายๆจับเสื้อหรือจับไปคนละข้างก็ดึงก็ขึ้นแล้วนะหลังคนละข้างหรือถ้าคนเดียวก็ ยังพอนะ ใช่ไหมเข้าใจไหม จริงมันจะไม่หนักอย่างเงี้ยเพราะน้ำมันอยู่นี่แล้วเข้าใจไหม น้ำมันช่วยพยุงตัวถ้าหมดสติจับหลังถ้ายังมีสติข้างหน้าเขาใช้เขาเกาะแคม แล้วสองคนช่วยกันคนละข้าง กระตุกเออต้องคอยบอกนะ อ่าเรือก็ไปเรื่อยต้องคอยบอก ทีนี้ไปเตรียมบรรทุก โยนเชือก ล็อกเรือให้ได้แล้วเดี๋ยวเอาผู้โดยสารขึ้น เอาหกคนเตรียมไว้หกคนถีบเรือ คนคนขึ้นแรกมานี่ เอาผลักเรือออกมา ไอ้คนว่ายน้ำไม่เป็นมารอไอ้คนว่ายน้ำไม่เป็นมารอดิ กูปล่อยมัน ปล่อยมัน ไม่ไม่ แขนเข้ามา
แขนเข้าในแขนเข้าเออจริงๆเว้ยช่วยได้
เข้าเลย จับมือข้างเอาสองคน เอาจับจับมันขึ้น เอาเรือออก สละเรือ เห็นในทีวีไหมเคยเห็นป่ะ เอาคนสาวเชือกเขาน้ำมันแรงแล้วทำไมมันพัดมือมัน มันรับน้ำหนักไม่ไหวเพราะน้ำมันแรงเพราะตัวมันต้านน้ำใช่ไหมพอเท้าหลุดพื้น แต่ตัวสามสิบวินาทีหรอกกล้ามเนื้อมันก็อ่อนแรง มือมันก็เจ็บ พอมันปล่อยไปไง ไปเลยทีนี้มึงก็ไปรอท้ายน้ำหมดนะปากน้ำโพ นะถ้าคนไม่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยยิ่งอันตรายพอตัวหลุดก็ ถึงอย่างนี้เพื่อเราจะได้ไม่ต้านกระแสน้ำมากนะวิธีการก็ต้องดูว่าถ้าเราเป็นหน่วยที่เข้าไปเนี่ยทำยังไงที่เราจะต้องผูกนะ เชือกให้ได้ทำไงเอาเชือกข้ามไปได้ถ้าอย่างมันใกล้แค่นี้หรือถ้ามีคนว่ายน้ำนับลิงก็ยังติดอยู่แต่เวลาไปก็จะต้องใช้ลักษณะการสาวถ้าอย่างนี้ไม่ไปมันก็ห้อยตรงแต่งตรงแต่งตรงแต่ง ใช่ไหม ครับ มึงก็มีแช่น้ำอยู่อย่างนี้แหละ มันก็ต้องสาว นะสาวตามน้ำไปเรื่อยตัวไม่หลุดอย่างนี้ปลอดภัยวิธีการที่คนช่วยตัวเองไม่ได้เพราะมันลงน้ำจมไม่มันมันไม่เอาแล้วแข้งขาอ่อนหรือคนขาหักแขนหักมันจะไปสาวไงไหวใช่ไหม ก็ต้องใช้ฝั่งนู้นในการที่จะจูงข้าม ทางนู้นดึงเข้าไป นะไปไม่ไหวครึ่งทาง เปลี่ยนใจไว้กลับก็เอาอย่างนี้ดึงห่วงนะเดี๋ยวตัวไปมึงได้แต่ห่วง นะจับชูชีพไปหรือตรงไหนจับมึงอย่าไปจับข้างในก็ได้นะ อ่า นี่ก็พาเขาไปไอ้ฝั่งก็คอยจูงนะ คนเจ็บผู้หญิงเด็กคนแก่ ต้องใช้วิธีนี้อย่าปล่อยเขาลอยไปคนเดียวแล้วไปถึงกลางทางถอดใจหลุดเลยหลุดห่วงไปเลยทีนี้นะเอาไปค่อยๆเข้าไปอย่างนี้ ในกรณีพิเศษถ้าเป็นผู้ชาย ผู้ชายที่ไม่ไม่บาดเจ็บ นะไม่บาดเจ็บ แข็งแรงดีพอก็อาจจะปล่อยลอยไปทีละคนนะตามกันไปตามกันไปตามกันไปอย่างพวกเราที่ไม่มีบาดเจ็บไปก่อนซ้ายขวาแยกอีกเจ็ดคนเตรียมตัวไอ้หกคนเตรียมตัว
จับจับเชือกจับดินนะจับเชือกนี่
เอาอย่าหนาแน่นมากเดี๋ยวเชือกขาดเดี๋ยวเชือกขาด พยุงตัวเองไม่ได้พยุงตัวเองเอาเชือก พยุงตัว ใช้เชือกพยุงตัว
เจ็ด
เอาไปต่อไปให้นพดลนพดลเอาไป เอาไว้จูงเวลาผู้หญิงข้ามมา
ครับ เก้า
ไม่ได้อันนั้นมันผูกหัวเรือ ใช่ไหม
สองสามสี่ห้าครบ
นี่เตี่ยมาปล่อยเงินกู้ติดเกาะเลยนะ เชือกเชือกเชือกเหลืองพอไหม
ลอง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 
ลงมาสาวเชือกมาตัวอย่าให้หลุดจาก ตกใกล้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 หน่อย เออ ไหม
แถม
หน่อย
แถม พอได้มันช่วยเหลือตัวเองได้มันทำตัวให้ลอยได้ ถ้าคนไม่เป็นเลยนี่นิ่งแน่นอนแน่นอน
ต้องมีเชือก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ยางรถยนต์เอายางจักรยานนะ พร้อมสแน็คลิงเออ
ลิงอ่ะไม่มีเหรอนะ
เดี๋ยวจะเก็บดิ
เอาถ่ายชาวบ้าน
อ่ายังอยู่
ระวังมันมาเปิดนะ อย่าให้มันเปิด
จับเชือก